สูตรนี้แป้งกรอบอร่อย สามารถทำกินหรือทำขายก็ได้ ไปเริ่มทำกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ มาทำหอยทอด ติ๊กต็อก กันครับ สูตรนี้ไม่ยากเลย ของในบ้านมีเกือบครบทุกอย่างเลย มีแป้งข้าวโพด แป้งสาลี แป้งทอดกรอบ พริกไทย ต้นหอม เกลือป่น ถั่วงอก และสุดท้ายเราใช้หอยนางรมครับ
สองตัว
นำแป้งมาผสมกันตามสัดส่วนใน
หอยแมงภู่
ติ๊กต็อกแล้วเติมน้ำเย็นลงไป
และสุดท้ายปลาหมึก หยิบใส่ได้เลยครับ
แล้วเราไปผัดถั่วงอก พอสะดุ้งไฟกรอบๆ เติมน้ำปลาเล็กน้อย
ตั้งกระทะจุดไฟใช้ไฟกลางใส่ถั่วงอกลงมาหนึ่งกำมือ
เสร็จแล้วนำไปพักใส่จานไว้ก่อนครับ
ปรุงรสด้วยเกลือป่นเล็กน้อย
แล้วมาคนแป้งอีกทีเพื่อไม่ให้มันตกตะกอน
ไป
ใส่หอยลงไปได้เลยนะครับ
นั่นน่ะดิ
ทอดไฟกลางอ่อนจนเหลืองได้ที่แล้วใส่ไข่
รอรอ
ส่วนน้ำจิ้มใช้ซอสพริกกับน้ำจิ้มไก่อย่างละครึ่งครับ
อืมคน
กรอบอร่อยมากครับ กินหอยแล้วแรงดี เมนูหน้าพบกันใหม่ครับ